ลงนี้กับงาม
และแล้วเป้าหมายก็สำเร็จเสร็จสิ้นนะคะ แม่สวยพาแซบวันนี้นะคะ ก็พาสาวๆนะคะ หลังจากไปทำบุญ9วัดแล้วนะคะ แบบบุญล้นเหลือเลยนะคะ บุญล้นเหลือเหลือล้นนะคะ
กินจนล้นอีก
ตั้งแต่มื้อเช้าข้าวไม่ได้กิน ดูแต่ละคนสั่นนะคะ สั่นใส่ข้าวนะคะ โอ้โห แบบคุณพ่อก็พอคุณพ่อบอกหิวข้าวไม่ให้กินไม่ให้กินนะคะ ส่งน้ำพระไม่ถึง9วัดคุณแม่ไม่ให้ทานนะคะ
ไปซ่อนกลาง
พอมาทานปุ๊บมีอะไรบ้างไก่ย่างนะคะ แล้วก็ไข่เจียวนะคะ ส้มตำใช่ไหมคะโอ้โหแต่ละคนสั่นดืดๆๆ
ตำลาวค่ะ
แต่ละคนสั่นดืดๆหิวข้าวมากนะคะตั้งแต่เช้าใช่ไหมสั่นดืดๆเลยนะคะ หิวข้าวมาก อันนี้พี่ใหญ่นะคะ พี่ใหญ่นะคะสินประเสริฐนะคะ อันนี้พี่แดงนะคะ เศรษฐีที่ดินในซอยนะคะ อันนี้ช่างสมหมายนะคะ ช่างสมหมาย อันนี้ลูกวะนะคะ เลขาคุณพ่อนะคะ เขาเรียกว่าอะไร นักธุรกิจสีเทาขายเลข อยากได้เลขตัวไหนโทรมาหาว่าเลย นะ อันนี้ขายเลขมือใหญ่นะ ธุรกิจสีอะไรสีดำ
ดูแลสุขภาพแม่งก็คือธุรกิจแบบให้กำลังใจคนอะไรเขาจะ
สีเทามันคืออะไร
แต่ถ้ามันจริงอ่ะมันก็ดีนะ
ธุรกิจขายเลขคือธุรกิจให้ความหวังผู้คน
มันเป็น
ตอนเลขยังไม่ออกใช่ไหมลูก พออุ้ยตายพอเลขออกมาแล้ว คนก็จะด่า <laughs> ค่ะมีโอ้
เอาข้างบอก
มีแกงหน่อไม้ส้มแม่สั่ง
ไม่ข้างบอก ไม่ข้างบอก โอ้
แกงหน่อไม้ส้มแล้วก็
โหเสีย
ตำข้าวโพดใส่ไข่เค็มค่ะ
ก็ตักไปแบ่งกันก็ได้เนาะโอ้ย
โอ้โห คือสั่งเวลาหิว
เอาไว้ฝั่งนี้กันเองไว้เลย
นี่กันสุดแซ่บ
จะอายทำไมพ่อตั้งเลยเขาเรียกสั่งเวลาหิว
ใคร จะนั่นก็หยิบเลย
สั่งเวลาหิว สั่งยามหิวเป็นทั้งซี่ล่ะ
แบ่ง
สั่งยามหิวเป็นทั้งซี่ล่ะ
เอาจานแบ่งเลย
แกงหน่อไม้ส้มใส่พวงไข่นะคะ
จาน
แล้วก็ไข่เจียวนะคะ
แบ่งสลัด
มากเลยพี่
โอ้โห แบบ แต่ละคนนี่หิวสั่นตาลายเลยนะคะ เดี๋ยวกลับไปนี้ก็จะไปยกไลฟ์สดนะคะ
ที่มันจะมีถ้วยแบ่งอยู่ได้
ยกคลิปนะคะ ยกคลิปนะคะ ยกคลิปนะ ยกคลิปนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงคุณแม่
ขอโทษขอโทษค่ะ
ค่ะ พี่แดงอร่อยไหมคะ พี่หมายอร่อยไหม
อร่อยค่ะอร่อย
โอ้อร่อยมากเพราะว่าหิวมากใช่ไหมคะตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวเลย
อร่อย
ก็ ขอบคุณ FC สายบุญนะคะ ที่ร่วมเป็นพลังนะคะ ให้คุณแม่ได้ทำบุญ9วัดเลยนะคะ วันนี้นะคะ9วัดเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบที่แกงหน่อไม้ส้มนะคะ กับตำข้าวโพดนะคะ ขอให้ FC สายบุญมีร่างกายแข็งแรงค่ะ
ถ้วยแบ่ง
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ
ถ้วยแบ่ง